สวัสดีครับผม ทีซี ชาแนล นะครับ ที่เห็นอยู่ด้านหน้าก็คือ เกาะดอนสวรรค์นะครับผม โอ้ยวันนี้ท้องฟ้าสวยงามมากเลยนะ บรรยากาศริมหนองหารสกลนครนั่นเองนะ วันนี้พาเจ้านมเปรี้ยวและเจ้าหนูดีมาเที่ยวนะครับผม เดี๋ยวเราไปตามหาเด็กๆกันนะครับไม่รู้ไปถึงไหนแล้วนะครับผม เจอแล้วเด็กๆโอ้โห ไปเดินเที่ยวมา หิวน้ำครับผม เหนื่อยแล้วนะ เปรี้ยวเหนื่อยแล้วนะครับผม พ่อครับเปรี้ยวเหนื่อยแล้วนะครับ ผมเหนื่อยแล้วนะครับ ผมเหนื่อยแล้ว ผมเหนื่อยแล้วนะครับลิ้นห้อยเลยนะครับไปเดินไหนไม่มาลูก ดีมานี่เร็ว มาเร็วโอ้ย ลิ้นแลบยาวเลยนะ เด็กๆไปเดินเล่นมานะครับคงเหนื่อย นำมาไกลพ่อ เนาะไปเล่นกับพี่นมเปรี้ยวเนาะพี่นมเปรี้ยวไปแล้วพี่นมเปรี้ยวเบื่อพี่หนูดีนะ โอ้โหพี่นมเปรี้ยว พี่นมเปรี้ยวไม่สนใจพ่อเลยนะครับผม สนใจเลยนะครับผมเหนื่อยนะครับ ผมแลบลิ้นยาวเลยนะครับ นมเปรี้ยวหล่อไหมครับ ผมหล่อนะครับ ขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมนมเปรี้ยวนะครับผม เหม่อนะครับผม เหม่อนะครับ แลบลิ้นซะยาวเลยนะ เปรี้ยว ผมหล่อนะครับ หล่อไหมครับผม ลิ้นผมดำนะครับ ผมเป็นหมาพานนะครับผม หมาเป็นหน้าโหดนะครับผม ผมชื่อน้ำเปรี้ยวครับผมหน้าโหดแต่ผมใจดีนะครับผมไม่เคยเด็กกัดเด็กๆเลยนะครับ ผมอยากจะเล่นอย่างเดียวนะครับ นิสัยผมเป็นหมาขี้เล่นนะครับ หนูดีไปไหนแล้วลูก เอาหนูดีไปไหนแล้วอยู่แต่พี่นมเปรี้ยว นมเปรี้ยวคงเหนื่อยแล้วนะ กี่โมงกี่ยามแล้วเนาะ ตอนนี้ก็ 16:50 น.นะ อีกเวลาสักประมาณ 17:00 น. 5 โมงก็จะพาเด็กๆกลับบ้านนะอีกเล็ก10 นาทีนะ ผม น้องๆก็ ไปไหนต่อ เหนื่อยลุกจากที่นั่งเดิม กัดกัดเงี้ยยำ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 ไอ้หนูดีหนูนู่นหนูดี นี่มาพี่น้องเปรี้ยวเลย หิวน้ำนะครับกินน้ำแล้วนะ พอเดินหาไม่เห็นนะ เพิ่งมาโผล่มาให้พ่อเห็นนะครับผม หิวน้ำ ได้ยินเสียงนะครับมองไป เขาแข่งเรือนะ เขากำลังซ้อมเรือแข่งผักซ้อมพายเรือนะหนูเปรี้ยวมองดูใหญ่เลยนะครับผม หนูดีโน่นนะครับหนูดี ซ้อมทั้งปีเลยนะครับผม ทีมนี้นะเขาเป็นทีมของแชมป์โลกเลยนะ ไม่ใช่แชมป์สกลที่ไม่ใช่แชมป์โลกนะ เขาได้รางวัลชนะเลิศทุกปีนะ เดี๋ยววันไหนว่างๆเดี๋ยวจะพาไปเจาะใจนะเจาะใจทีมนี้นะ ว่า อยากไปชวน เปิดใจนะครับเดี๋ยวเปิดใจ ทีมราชภัฏนั่นเองนะ เป็นนักล่ารางวัล หนุ่มเปรี้ยวก็มาดูให้กำลังใจพี่เขาโอ้ยหนุ่มเปรี้ยวให้กำลังใจพี่เขานะครับผม เหนื่อยนะครับ เปรี้ยวเหนื่อยนะครับ เหนื่อยแล้วผมก็จะลิ้นห้อยอย่างนี้แหละครับ ผมระบายความร้อนด้วยลิ้นนะครับผม เปรี้ยวหล่อซะไม่มีใครเกินเลยนะครับผม แล้วหนูดีไปไหนนะหนูดีหนูดีมาลูกหนูดีดีเอ้ย มามามา มาเร็วเร็ว มาหาพ่อเร็ว ไปแล้ว น่าจะเบื่อแล้วนะ แล้วก็เดินไปนู่นนะ เดินไปเรื่อยนะ
เปรี้ยวรีบมารถนั่นน่ะ อยู่แล้ว
นั่งหลบแดด อย่านั่งอย่านอนกลางถนนลูก ไปแล้วพี่นมเปรี้ยว ไปแล้วเพ่นไปแล้วไปนู่นแล้วนะครับผม ไปสลิปเลยนะ ยืนมองไปหน่อยมอง น่าอยากจะกินลูกชิ้นนะ แต่น้องเปรี้ยวอยากจะกินลูกชิ้นหรือเปล่าเนี่ย เด็กๆอยากกินลูกชิ้นหรือเปล่าเนาะ จ้องจ้องมองร้านขายลูกชิ้นนะ พ่อครับผมอยากกินลูกชิ้นครับ อันนี้พ่อไม่ได้ถือตังค์มาเยอะนะครับผมซื้อไปแล้วนะ30 บาทนะ เด็กๆไม่อยู่ด้วยก็เลยไม่ได้กิน โอ้ยบรรยากาศนะครับผม แดดร่มลมตกแล้วนะครับผม โอ้แดดยังแรงอยู่เลยนะ อันนี้เวลาจะ5 โมงแล้วแต่ว่าแดดยังกับ แดดประมาณ2 โมงเลยนะ แรงมาก ดีตามพี่นมเปรี้ยวไปแล้วนะ นมเปรี้ยวอยู่ข้างล่างนะ พี่อยู่ข้างบน เปรี้ยวอยู่ข้างล่าง นมเปรี้ยว เดินเลาะริม หนองหาน เดินเลาะเรียบชายฝั่งหนองหาน เปรี้ยวกำลังตามหาแม่หนูนาอยู่นะครับ เปรี้ยวอยากจะจับแม่หนูนานะครับ เด็กๆคงเหนื่อยแล้วนะ ทั้งเดินทั้งวิ่ง น้ำเปรี้ยวจ้องจ้องจดจดจ้องจ้องแล้วจดจดจ้องจ้องเลย เจออะไรเอ่ย น่าจะได้กลิ่นหรือเปล่า ได้กลิ่นแม่หนูนาหรือเปล่า ผมได้กลิ่นครับ ผมเลยลงไปข้างล่างครับ วันนี้เขาตัดหญ้า เลยเดินสบายหน่อยนะครับผม เด็กๆเคยจับหนูได้แถวๆนี้นะครับผม หนูจะเยอะมากเลย เป็นหนูนาอยู่ริมหนองหานนะ หนูคุก ชอบมากเปรี้ยว อยู่บ้านก็ไม่ได้ มีกิจกรรมอะไรทำนะ มาหนองหานก็มีกิจกรรมได้เล่น ได้วิ่งเล่นนะได้หาหนู มองใหญ่เลย ดูดิ เปรี้ยว เปรี้ยวบอกตามเรามาตามเรามาหนูดีตามเรามาเร็ว หนูดี เห็นอะไรเอ่ย เอาไง เปรี้ยวบอก ดี ตามเรามาสิ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปความน่ารักของน้องๆนะครับ ก็ขอจบคลิปลงเพียงเท่านี้พบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับผมบ๊ายบายครับ บ๊ายบายค่ะสวัสดีทุกท่าน